เอาละครับผมกลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในด่าน beerus นะครับเทพทำลายล้างแห่งจักรวาลที่ เจ็ด ของเรานี่เองนะครับผมก็มาในทีม Miraculous Awakening นะครับผมซึ่งบอสด่านนี้นะครับเท่าที่ผมดูในวิกิเนี่ยมันเป็นสีม่วงนะฮะแล้วมันน่าจะมีหลอด Fury ซึ่งถ้ามันเต็มเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเอาสีเหลืองมาน่าจะป่วนน่าดูนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าการ Fury ของมันเนี่ยจะอยู่กี่ turn นะครับสอง สาม หรือ สี่ หรือ หนึ่ง หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมผมก็เลยจัดทีมที่มันไม่มีสีเหลืองมาเลยจะได้จบๆไปนะครับผมก็เน้นทีมที่มันเป็นสีฟ้าสีม่วง สีแดงนะครับผมก็ไม่เอาสีเหลืองอะไรไปนะครับเผื่อไว้ตอนตบตอนมัน Fury อย่างเดียวนั่นเองนะครับผมซึ่ง rotation ออกมาได้ย่ำแย่ตามเคยนะครับ ไม่ <laughs> เป็นไรครับเดี๋ยวเรา float เบจิต้าออกไปก่อนนะโกคู ยู ไอ ได้อยู่ด้วยกันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆนะครับผมโอเค มาเริ่มกันที่โกคูสีม่วง สีฟ้าก่อนแล้วกันนะฮะ <laughs> สีม่วงเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะสีฟ้าก่อนโอเคไม่มีลูกแก้วสวยๆเลยนะครับไม่มีเลยนะฮะเยี่ยมมากตามเคยนะครับผมบอสแบบพวกนี้มันมันน่าจะชอบแบบสลับลูกแก้วน่าเกลียดน่าเกลียดให้เราเนอะแบบแย่ๆอะไรอย่างเงี้ยโกคูก็เกิดมาหลบอยู่แล้วนะครับสบายมากนะครับพอบอสไม่ได้ห้ามหลบก็โดนโอ้โดนโดนสองทีแล้วนะ น่าจะโดนให้ครบสามไปเลยจะได้ใช้ฟุคัสึแหม่ แต่โกคู ยู ไอ ม่วงเราเนี่ยตอนนี้ อี ซี เอ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งก็น่าจะสามารถรับมือรับเท้าได้ดีอยู่เหมือนกันนะอันนี้ตัวเพื่อนนะอืม ก็อัพเบิลมาสุดเหมือนกันดาวรุ่งเหมือนกันลิงก์เต็มสิบแล้วเหมือนกันนะก็น่าจะพึ่งพาได้อยู่ โอเคโหสาม super attack อย่างนี้หลอด Fury มันก็น่าจะเต็มเร็วนะครับจากที่ผมดูด้านข้างนะเออมันมีหลอด Fury จริงด้วยเหมือนแบบบอสในด่านนะ <laughs> บอสในด่านก็มีหลอดอย่างเงี้ยโอ้ยสามทีนี่เกือบเต็มแล้วอะ <coughs> แล้วโกคู ยู ไอ ตัวนี้นะครับผมโห Awaken มาแล้วนะครับ Extreme C มาแล้วโคตร god นะครับ ต้องมาตบ beerus โอ้โดนหลักสิบเลยทีเดียวตีไม่แรงนะหรือว่า defense มันโหดก็ไม่รู้นะฮะ defense โอ พี เกินไปหรือเปล่าไม่รู้ เบจิต้านะครับเดี๋ยวก็มีประโยชน์นะครับตอนนี้ไว้ก่อนอืมยังไม่ไม้ตายเลยด้วยซ้ำนะหรือเพราะหลอด Fury มันยังไม่เต็มผมว่า turn นี้ยังไงก็เต็มเชื่อไหมดูจากทรงนะฮะ turn นี้ยังไงก็เต็มเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเบจิต้าจะวน float กลับมานะผมให้เป็นลักษณะอย่างนี้ดีไหมน่าจะได้อยู่กับโกคู ผมว่า อืมเอาจริงๆนะคือ อย่างนี้น่าจะดีสุดหรือเปล่านะไม่นะอย่างนี้ดีกว่านะ โอเคแล้วก็โกฮังก็ควรจะได้สามลูกแก้วนะเพราะฉะนั้นต้อง save save ลูกแก้วไว้ให้โกฮังนิดนึงนะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแบบนี้แล้วก็แบบนี้โกฮังก็ได้ไม้ตายโอเค ตำแหน่งกลางก็น่าหวาดเสียวนิดนึงนะครับ defense ก็อยู่ในระดับที่โหดเอาเรื่องกันทั้งนั้นนะอ่าสีม่วงของเบจิต้างั้นเหรอ อืมเบจิต้าก็เดี๋ยวมาใน turn หน้านะครับแต่ว่าบอสมันจะเปลี่ยนสีแล้วดิ เออ ต้อง float เบจิต้าออกเดี๋ยวเอามาอยู่โกคูตรงนี้อีกรอบหนึ่งแต่มันจะอยู่ถึงหรือเปล่า หลอด fury เต็มแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้หมดไปสามหลอดของ beerus แล้วนะ ไม่ได้เป็นบอสที่โหดอะไรมากนะครับถ้าเกิดว่าเรามีหกปีนะ <laughs> ถ้าเรามีหกปีนะครับมันก็จะง่ายทุกด่านเลยนะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรจะชีสมากนะฮะมันดูเป็นตัวชีสสุดๆเลยนะครับผมโอ้ยห้าล้านสี่ครับโกคูสี่นะครับ ทีมนี้นอกจากดาวรุ่งทั้งทีมแล้วยังลิงก์สิบทั้งทีมด้วยนะฮะรู้สึกว่าจะไม่มีตัวไหนเลยนะที่ไม่ได้ไม่มีลิงก์สิบนะโอ้แต่โกสี่โดนแรงมากนะฮะ โกคู ยู ไอ นี่มัน defense หนาปึ๊ดจริงๆนะฮะ โกฮังนี่จะรอดหรือเปล่าครับโอ้โดนไม้ตายจากบิว มาแล้วนะครับดัชนีพิฆาต สามแสนแปด เช็ดเคโดย เจ็ดหมื่น เกือบตาย <laughs> เลือดเหลือ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โกคู ยู ไอ สีม่วงเราก็จะการันตีหลบใน turn นี้นะครับผม นะฮะ นี่มาแล้วนะครับผมยังไม่ทันสตง stack อะไรมากมายเลยฮะ <laughs> defense ลดลงมาหน่อยครับแต่ turn นี้การันตีหลบครับมาพร้อมเบจิต้านะครับซึ่ง อิครัสวิสก็ทำงานไม่ใช่อิครัสวิสอิครัสเฉยๆ ซึ่งอิครัสก็ทำงานนะครับผมแล้วก็ได้เวลานะครับที่เราจะใช้ Princess Snake นะครับเพราะว่าเรากลัวเบจิต้าตายนะครับผมดูทรงแล้วนะครับน่าจะเป็นแบบนี้นะครับการันตีหลบไปยืนข้างหน้านะครับแล้วก็น่าจะได้ลิงก์ที่ดีที่สุดโกคูโอเคดีมากสีม่วงเก็บไปเลยนะครับ ยิวเลือดเพิ่มได้ผมจริงอยากจะให้เบจิต้านะแต่ว่าเอาให้โกคูไปแหละ ส่วนอันนี้โกคู ยู ไอ ได้เต็มเบจิต้าไม่ได้เต็มอืม ไม่เป็นไรมั้ง เบจิต้าเอานี้ไปก็ได้อะ เบจิต้านี่โผล่มา float ไปเรื่อยๆนะครับเพราะเป็นสีม่วงนะโกคู ยู ไอ ตัวนี้เดี๋ยว stack เพิ่มได้หน่อยหนึ่งแล้วตอนนี้การันตีหลบโคตรโกงเลยนะ passive แล้วเดี๋ยวเราจะ float ออกไป turn หน้าก็ได้ด้วยอัตราหลบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ดีมากๆอยู่ดีแถม defense ก็ดีสุดๆด้วยนะฮะ <coughs> นี่ไม้ตายมาตำแหน่งหนึ่งหลบแบบไม่มีเงื่อนไขนะครับเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขทุย <laughs> turn หน้าจะเป็นโกคูสี่กับเบจิต้าสี่อยู่ด้วยกันนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะ float โกคูสี่ออก <coughs> ยังไง turn นี้เราก็ควรจะใช้ item แล้วนะเพราะเรากลัวเบจิต้าจะตายนะฮะ <laughs> แต่ turn หน้าก็ไม่แน่แต่ว่าดูจากเลือดแล้วนะผมว่าเราน่าจะจบได้อย่างง่ายดายเลยแหละ คือมันจะเร็วมากๆเลยนะพอใช้ทีมหกปีเนี่ยทั้งตีเบิ้ลการันตี cri นะครับผมตอนนี้แถมเป็นสีฟ้าแล้วด้วยก็ไม่กลัวอะไรเลยนะฮะแต่เบจิต้าก็จะกลัวนิดนึงนะอืม เบจิต้านี่มันอ่อนกว่าโกคูจริงๆนะ <laughs> อ่อนกว่าโกคู ยู ไอ จริงๆนะแต่ก็พึ่งพาได้อยู่ดีนะครับนี่นะครับตีเบิ้ลแล้วก็เป็น cri นะครับมันมันเก่งกว่าตัวตัวละครทั่วไปในเกมหลายตัวหลายขุมนะครับเกือบทุกตัวหลายขุม เก่งมากอยู่ดีมีทีไหมไม่มีนะครับ โอเคไม่มีไม้ตายแล้ว turn หน้าเราก็จะเป็นสีฟ้าสองแดงหนึ่ง ซึ่ง เรามี Active Skill นะครับเรากดเลยนะครับ <laughs> ใช้ให้หมดทุกอย่างนะครับตอนนี้ all out มากๆนะครับผมว่าเบจิต้ากับโกคูสองตำแหน่งหน้าเผลอตีตายก่อนนะฮะ พอเบจิต้าสีฟ้าเนี่ยผมก็ไม่กลัวเลยนะ โกคูนี่ถ้าโดนไม้ตายก็หวังว่านะครับ โกคูสี่น่าจะขอสะท้อนไม้ตายนิดนึงนะ เพราะว่า beerus น่าจะแรงนะ ดูจากโกฮังโดนเมื่อกี้นะ โคตรแรงเลยนะ ต่อยไปหน้าแหกนะครับผม โอเค อืม ตำแหน่งดูน่ากลัวอีกแล้วนะครับผม น่ากลัวอีกแล้วนะ <laughs> น่ากลัวมากๆเลยนะ แบบนี้ แล้วก็ เบจิต้าวันนี้ไปก็ได้ แล้วก็โกคูเอาสีแดง น่าจะ น่าจะไหวนะครับ น่าจะไหว ภาวนาให้มันไม่ใช่แบบ super attack เยอะๆแล้วกันข้างหลังนะ ผมว่าน่าจะไหวอยู่ เผลอๆตายก่อนนะ เชื่อป่ะ เพราะว่า damage ของโกคูสี่กับเบจิต้าสี่เนี่ย ทีม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันโคตรแรงเลยนะเว้ย beerus มีหลบป่ะ จะว่าไปเออ beerus มันหลบผมไปยังวะ โกคูตีเบิลอีกทีหนึ่ง yes connect นะครับผม ยังไม่หลบนะ หรือไม่มีหลบผมจำไม่ได้นะครับ รู้แค่ว่ามันเปลี่ยนสี โอ้เลือดเหลือแค่หลอดเดียวเองนะ อันนี้มันคือปริ่มปริ่มปลายหลอดหลอดสอง เหลือแค่หนึ่งหลอดสุดท้าย ซึ่งถ้าไม่หลบตรงนี้ผมว่าเผลอๆตายถ้าติดคริ นั่นไงครับผม let's go นะฮะ โอ้โห มันง่ายเกินไปหน่อยหรือเปล่าวะ หรือเราจะลองหาทีมอะไรมาเล่นดูอีกที อืม เดี๋ยวขอคิดก่อนนะฮะ โอเคครับผม และนี่ก็คือทีมที่เอาไว้ใช้ผ่านนะครับผม ง่ายมากเลยครับ ขอแค่มี หก ปีนะครับ มีโกคูสี่เบจิต้าสี่ แล้วก็โกคู ยู ไอ ตัว อี ซี เอ สีม่วง แล้วก็ดาวรุ่งทั้งทีมนะครับ ใส่ไอเทมไปนิดหน่อยก็ชนะแล้วนะครับ <laughs> โอเคนะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะฮะ คอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ หรือบอกกันได้นะครับว่าทีมอะไรครับที่คุณใช้ในการผ่านนะครับ สีฟ้าหรือสีม่วงหรือสีเหลืองหรือสีอะไรก็แล้วแต่นะครับผม มาต่อกันอีกทีมนึงแล้วกันนะครับผมสำหรับทีม มาจินบูซากะ slash Battle of Fits นะครับ ซึ่งเมื่อกี้นี้มันเล่นจบเร็วเกินไปคลิปมันสั้นนะครับผมวันนี้เราทำเพื่อผู้ชมนะเพื่อที่จะได้ดูคลิปที่มันยาวขึ้นนะครับผม <laughs> ไม่งั้นมันจะสั้นเกินไปจริงๆนะเราก็เลยจะมาต่อทีมนี้กันอีกทีนึงนะครับผมโอเคนะครับก็มาอยู่กับทีมนี้นะฮะ rotation ออกมาไม่น่าเกลียดนะครับไม่น่าเกลียดนะถือว่าโอเคอยู่นะอืมตัวเพื่อนก็ดาวรุ้งตัวนี้ก็โอเคนะตำแหน่งการยืนก็ดูไหวอยู่นะครับผมถามว่าสิบผมว่ามั่นใจในสิบแปดมากกว่านะผมจะ float สิบแปดออกแล้วกันนะฮะแล้วก็ที่เหลือก็ยืนโดเดกันไปนะฮะลูกแก้วความจริงเก็บความจริงก็ไม่อยากจะเก็บเขียวเท่าไหร่นะครับแต่ก็เอาไปเถอะ มาดูกันว่าเป็นไงครับมาถึง beerus หลบก่อนเลยนะครับผม damage แรกสองล้านฟรีๆอดไปอีกสี่ล้านหลบอีกแล้วนะครับผม เอถ้าเป็นแบบนี้ <coughs> เรามีอะไรลำบากหรือเปล่านะ ถ้าทางจะสีเขียวโกฮังเรามีการ์ดอยู่ก็น่าจะพอไหวนะครับแต่ถ้ามันหลบแบบนี้ฟิลลี่มันก็ช้าลงนะครับมันก็ไปช้าลงมันก็ดูชิลนะอู้สิบแปดนี่โคตรเก่งนะครับ ตีทีละสามล้านสองที ติด cri อีกต่างหากมี damage reduction ด้วยเนี่ยดี defense มหาศาลหลังจากยิงไม้ตายไปสองรอบจะโดนไม้ตายจากบิวเท่าไหร่น่าสนใจมากนะฮะ สองแสน โอเคโอเคไม่แย่มากนะไม่แย่มาก ไม่เรียกว่าแย่นะไม่เรียกว่าแย่ โอเคนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็น่าจะเล่นต่อได้นะครับด้วยความสะดวกโยธินนะฮะคิดว่านะเอออืมไม้ตายอ่าไม้ตายใหญ่ก็ดีนะอืมนะครับเรา float โกเทนออกดีกว่าให้โกเทนไปยืนรับ damage ด้านหลังผมว่าเราน่าจะยังไม่ต้องใช้ item นะ หรือเปล่า ใช่ไหม มะโกฮัง <laughs> ใช่ไหมโกฮัง <laughs> อะ รอบนี้มันหลบเก่งนะเว้ยรอบที่แล้วที่เราเล่นไม่หลบเลยนะ เออรอบนี้นี่คือแบบโอ้โหพี่หลบสามรอบเลยนะครับผมเอาเรื่องนะฮะแต่หลังจาก Fury จะหลบอีกไหมนะ อาจจะเลิกหลบนะครับอาจจะเปิดหน้าชกหูย เสียดาย damage reduction กับ Attack Defense เพิ่มมาสองทีแต่เราจะ float ออกไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันไปทับตำแหน่งกันนะฮะให้โกเทนโกเทนก็มี defense เยอะมี damage reduction อยู่ โอ้โห defense สองทีด้วยโหดเอาเรื่อง นี้ defense น่าสามแสน มีไม้ตายไหมไม่มีด้วยเยี่ยม Fully explode อ้าว explode แล้วนะครับกลายเป็นสีแดงซะแล้ว เราก็ได้แปลงร่างพอดี เดี๋ยวรอ turn สี่นะครับ turn หน้านะครับเราก็จะสามารถไอ้นี่ได้นะครับผม เอ๊ะโอ้ได้ heal ด้วยอ๋อได้ support item นะครับผมในของโปรดใหม่ผมมาดูดีกว่านะยังไม่เคยดูเลย เจ็ดสิบแปดพี่น้อง ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันสิบแปดยอมตกเหว กินใจ <laughs> ตำแหน่งหน้านะครับผมดูท่าทางจะตีเยอะมากเลยนะครับซึ่งก็เอาเอาเอาไปไปรับเลยแล้วกันนะ Fury Explode แล้วงั้นเหรอ เพื่อความชัวร์ไหม เราควรจะเพิ่ม defense นะครับเราจะได้รอดไปนะครับ turn นี้ตัว Sibling Bond ใน turn นี้ไม่มีเลยนะฮะ <laughs> แต่เหมือนจะได้ได้แบบได้จากจากการ heal อย่างเดียวอะเออเอาอันนี้เอาชิบหายแล้ว เฮ้ยเราอยากได้สีสีอันนั้นอะสีเหลืองอะเราไม่อยากได้สีม่วงอะ เวรกรรมแล้วโกเทงไม่ได้ไม้ตายหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่นะฮะ ซึ่ง float แม่งออกไปเลยแล้วกันครับถ้ามึงไม่ได้ไม้ตายนะครับ แย่แล้วฮะแต่ไม่เป็นไร เบจิโต้ถ้าเกิดว่าโกเทงโดนโดนโจมตี แล้วเลือดลดเยอะก็จะได้แปลงร่างเป็นซูเปอร์เบจิโต้ใน turn หน้าก็จะเป็นแผนที่ดีเหมือนกันนะสองไม้ตายมันไปนะครับ เรามี defense เพิ่มขึ้นมี damage reduction อยู่ Type Neutral สี่แสน my god <laughs> Oh my god มัน Fury จริงๆนะเนี่ยอย่างนี้ไม่ต้องสืบนะฮะคือคือโกเทงตายห่าก่อน เฮ้ยโกเทงเก้าหมื่นสองทีไหวละ เอ้ยโอ้มี defense เพิ่มแหม มีตีเบิ้ลนะพลังแห่งดาวลุง บึ้มติดคีด้วยแล้วก็ตีไม่เข้าโอเค turn นี้เราก็ยังหน้าด้านหน้าทนรอดต่อไปได้นะครับผมก็เอาสองเลยถ้าข้างหน้าไม่มีไม้ตาย ก็กด item อีกชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ไปยืนสะท้อนเคาน์เตอร์เอาหรือเปล่า หรือว่าคุณยืนตำแหน่งกลาง โกฮังเรามี defense ที่น่าจะดีขึ้นแล้วนะครับ ไหนดูซิตรงไหน ไม่มีนะอืม ตำแหน่งหลังนี่ดูแบบใช่เลยอะ ตำแหน่งหน้านี่คือใช่เลยกว่า แต่ตอนนี้ defense เรา สองแสนหนึ่ง ไม่มี damage reduction โดนตีก็น่าจะรุนแรงอยู่อันนี้ได้ไหมตายใหญ่อยู่ ผมว่านะฮะเพื่อความการลงทุนเรามีความเสี่ยงนะฮะ แบบนี้ละกันนะแล้วก็ อันนี้ไป ลูกแก้วก็ดูดีอยู่ สี่หมื่นเจ็ดพัน my god <laughs> แต่ไม่มีไม้ตายไงไม่มีไม้ตายใจเย็นชิลชิลสองสามทีเท่านั้นโดนแค่แสนห้าเท่านั้นเราจะโดน damage แค่แสนห้าเท่านั้น เยอะนะเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยแสนห้า <laughs> ซุปเปอร์เบจิโต้ไม่มี cri เลยด้วยสามรอบตัวเพื่อน my god โอเคเพิ่มเป็น defense หนึ่งครั้ง มีเบิ้ลไหมอีกทีนึงดูเหมือนผมจะเลือกตัวเพื่อนที่เบิ้ลนำมันโอ้โหเบิ้ลมันธรรมดา ไอ้หอยหลอด โอเคแต่โดนหลักสิบสักที cri เออก็ยังชั่วหน่อยนะฮะ เออ cri นั่นแหละ อ่าไม่ cri เหรอเวรกรรม สะท้อนตั้งเยอะแยะไม่จักคลงจากคริ คนอะไรทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ นี่มัน turn อะไรล่ะฮะ turn สี่ กว่าที่เราจะได้ ฟิวชั่น รีเลือดฟรีก็ล่อไปตั้ง turn เจ็ดมั้งเพราะว่า turn ห้ายังใช้ไม่ได้มั้งฮะ โอเคแต่ว่ารอบนี้ไม่มีไม้ตายไง รอบหน้านี่มีแน่ๆผมว่ายังไงก็ไม่น่ารอดแต่ว่าเรามีโกเทงโกเทนเออโกเทนฟ้ามาแล้ว งอไม่มีไม้ตายอีกแล้วเหรอนี่ก็หมูดิ เออ หมูสนามหามาไปกินเลยนะอย่างเงี้ย สบายมากเลยเก็บไว้ไหม ซุปเปอร์ไซยันคาเมฮาเมฮา ไปหนีดีกว่านะ ซุปเปอร์ไซยันคาเมฮาเมฮาดูแบบตำแหน่งยืนดีนะครับความจริงก็น่าน่าเอา heal ฟรีเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราวนกลับมาเราก็จะได้ heal ฟรีเหมือนกันโอเคโอเคไว้ก่อนดีกว่านะฮะเอาแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ไม่มีไม้ตายอีกแล้ว ฟิลลี่ซะเปล่า เราอาจจะได้เห็นมันหายฟิลลี่ก็ได้นะ <laughs> นิกฟิลลี่ <laughs> บิลฟิลลี่เจอนิกฟิลลี่ใครฟิลลี่กว่ากัน ตีไม่เข้าแน่นอนโหตีเยอะแยะมากมายสุดท้ายกลายเป็นสายลม <laughs> สายลมที่ปลิวผ่าน ช่างเบาเหลือเกิน ปาดเข้าไป แปดหมื่น my god <laughs> กูคิดผิดไปเลย <laughs> คิดผิดที่เอาสามปีเก็บไว้หรือเปล่าไม่ไม่แต่มันมี heal ฟรีเว้ยเราต้องรอดูให้ดีอันนี้ Double Damage Reduction ถ้ายังไม่แปลงร่างก็ไปอยู่อีก turn หนึ่งก็ไปลิงก์กับเบจิโต้ได้สี่ลิงก์มั้ง อืมโอ้สามที โคตร top form ตัวเรานะครับผมเก่งมาก แบบนี้ต่อให้ไม้ตายก็โดนหลักสิบอะหรือเปล่าไม่เบาขนาดนั้นหรอกแต่เลือดมันเหลือสามหลอดละ เรายังเหลือ item อีกชิ้นหนึ่งด้วย เย่เย่ ไม่มีไม้ตายอ๋อมีมีมึงยิงดักหน้าเลย ห่านลาก <laughs> ไอ้ห่าน แบบนี้แหละแล้วเราก็ใช้ item เราก็จะรอดด้วยความสะดวกโยธินเพราะ defense เยอะโกเทงแปลงร่างดีแปลงเลยครับรออะไรนะครับ ข้าขอเปิดการ์ดที่บอกไว้ <laughs> แปลงร่าง <laughs> โกเทง Super Saiyan three Grim Reaper of Majin Buu Saga นี่ Grim Reaper of Justice ก็ลิงก์กันดี ลิงก์กันไม่ดี <laughs> ลิงก์กันไม่ดีเลยนะแต่ว่าเราไม่ต้องการอะไรมากเราก็เอาไหนไปดีวะเอานี้ไปก่อนแล้วกันอะเห็นแกเขียว อ่ะเขียวเยอะได้ไหมตายใหญ่ดีโดนดักหน้าไปก่อนผมว่าโกฮังก็น่าจะไหวอยู่นะฮะ ใช่ไหวอยู่ใช่เลยไม้ตายมาแล้ว คือถ้าเกิดเอาเบจิโต้ไปยืนก็ตายนะ แบบนี้ก็สบาย สองแสนนะสบายก็เฮีย <laughs> อย่างถ้าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ได้ฟิวชั่นไงเออเราก็ได้แบบแปลงร่างเป็นซูเปอร์เบจิโต้อีกตัวหนึ่ง แต่ไม่ต่ำกว่าดิมันก็จะเป็นภาระนิดนึงแต่เราแปลงร่างได้อยู่เลยยังมี Active Skill รีเลือดได้อีกรอบหนึ่งทีมนี้รีเลือดเยอะ แต่ turn หน้าไงก็เอาอยู่ครับมีโกเทนนะครับ มีโกเทนกับสิบแปดอยู่ใน turn เดียวกันนะครับโคตรโหด นี่ตัวเพื่อน ไม้ตายทีเดียวแต่ crit counter สวยงาม crit counter สวยงามไม่โถอีกทีนึง crit เอิด เอ้ยเหลืออีกหลอดหนึ่งสี่ล้านจากโกเทงสวยงามครับอืม นี่แหละชอบเห็น สวยงาม อีกสี่ล้านสอง สุดยอด อ๋อผ่าเข้าไปอีกทีหนึ่งไหม ไม่นะผมโหรอดไป beerus เลือดเหลืออยู่ติ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้โกเทนนะครับเป็นคนปิดนะครับหรือให้สิบแปดเป็นคนปิดก็ได้นะครับผมโหดเหมือนกันนะฮะสิบแปดเป็นคนปิดแล้วกันดูพลังของสิบแปดที่มี defense สองแสนโอ้โหห้าแสนสี่ที่ชนะทางสีกูเอาไปตีกันเลย ไม่มีหลบใช่ไหม มีหลบก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะฮะ ได้แค่ยืนดูสิบแปดกับ โกเทนคู่หูคู่หาความสามารถในการส่องไม้ตายนี่มันสุดโกงจริงนะฮะ สามล้านแปดเลือดหลอดหนึ่งเต็ม เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหหล่อเหลือเกินโกเทนชนะทุกด่าน โอเคนะครับผมและนี่ก็คืออีกทีมหนึ่งนะฮะทีมนี้ล่อไปสิบนาทีเลยรู้งี้กูใช้ทีมนี้ก่อนดีกว่านะครับจะได้ไม่ต้องมาลงสองรอบนะครับคลิปจะได้ยาวพอนะครับผมสำหรับการเล่นในด่าน beerus เทพแห่งจักรวาลเจ็ดนะครับผมสวัสดีก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะฮะผมของจริงและสวัสดีครับ